โอเค เราก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะเจอตัวนี้ตรงนี้นะ โอเคตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปคือค้างคาว ค้างคาว อยู่ตรงนี้ หันซ้าย หันซ้ายอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมไม่รู้ ลืมละ นั่นไง เจอแล้ว ก็อยู่นี่ ด้านขวาเนาะ ต่อไปลูกบาศก์เสือปิ้ว แล้วก็จะ เจอเขาอยู่ตรงนู้นหนู โอเค ไปเลย ไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนเวลา ไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนเวลาหรอกเนาะ ไปไป ฮึบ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  นี่ไงอยู่ที่ต่อไม้ตรงนี้ ที่ ภูเขาใกล้กับ น้ำตก หมู โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยนะ โอเค เจ้าหมูตัวนี้ อยู่ในกระท่อมตรงนู้น กระท่อม ถ้าท่านผู้ชมไปที่กระท่อม ตัวนั้นน่ะ เอ้ย สะอึก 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 ต้องการหายใจ โอเค ฮู้ ฮู้ น่าจะไม่สะอึกแล้วแหละ โอเค ถ้าท่านผู้ชมไปที่กระท่อมตรงนู้นก็จะเจอกับเจ้าหมูตัวนี้แหละ เพราะขี้เกียจไปละ ดูต่อไปครับ ตัวนี้ก็อยู่บนภูเขาไฟบนภูเขาไฟเลยสุดตัวนี้ แต่บนภูเขาไฟสุดเลยนะ แต่ผมขี้เกียจไปแล้วผมสอนตั้งแต่ part ที่แล้วมั้ง โอเค นี่ไง เขาจะอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะ ถามว่ารู้ได้ไงหรอต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้เนี่ย ดูดิ ต้นไม้นี้แตกต่าง ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ต้นนี้แหละ ซึ่งถ้าเราขยายเล็กลงมันจึงต่อไม้ตรงนี้ ต่อไม้ที่ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดเราก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็จะเจอกับแท่งขวาน ปักอยู่ก็จะเจอกับตัวนี้แหละ ง่ายๆมูน ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ฟ้าป้า ก็ไม่มีอะไรก็ตามผมมา ไม่มีอะไรไปตามผมมาใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวนะมีใครได้อยู่กับผมบ้างน่ะ เยอะเยอะไหมนะ ดูดิเพื่อน ทำไมตัวเป็นน่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นั่นกระท่อมหมู เดี๋ยวเราก็ลงมาตรงนี้นั่นไงเราก็จะเจอตรงนั้นนะฮะ อยู่ต่อไปครับแฮกเกอร์อยู่บนบ้านอยู่ด้านบนหลังคาบ้านลอยฟ้านั่นน่ะ ส่วนไอ้นี่ก็กลับก่อน <coughs> ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ วันนี้จะสอนแย่หน่อยนะเพราะว่ามีหลายตัวแล้วที่ผมแบบว่าบอกไปนะถ้าเรามาที่ตรงนี้นะ ที่เราวาเยอะเนี่ยให้เรามาตรงนี้ แล้วมาทางนี้ตรงที่ว่าลาวาไหลเป็นน้ำตุงเนี่ยแล้วก็ลงไป ตึมก็จะเจอดวงตาตรงนี้ก็จะได้นี่มา เหมือนใช่ไหมไอตัวนี้สอนแล้ว ก็ไปต่อเลย ด่านต่อไปครับ ด่านแคนดี้ อร่อย น่าอร่อยหมดแหละมันคือเมืองลูกกวาดนะ ไม่มีใครหามันเจอได้ เนื่องจาก ผมเจอทุกตัวแล้ว ชึบ เริ่มจากลูกอมป้าป้า ลูกอมป้าป้าอยู่ใกล้ลูกอม อยู่ในลูกอม ลูกอมป้าป้าอยู่ในลูกอมลูกอมป้าป้าอยู่ในลูกอมและไหนลูกอมนี่ลูกอมต้นไม้ลูกอม ผมก็คิดว่าต้นไม้ลูกอมนะ และหิน หินอะไรไม่รู้ และผงน้ำตาล ก้อนผงน้ำตาล ลูกอมไม้เท้า โดนัท โดนัทยักษ์โอ้โหเกินไป นั่นก็ต้นลูกอมอีก เย้ เอ๊ะหมากฝรั่งใช่ไหมวะไม่แน่ใจว่าหมากฝรั่งไหมนะ เจ้าบาร์ช็อกโกแลต มาร์ชเมลโล่ ว้าว ฝันที่ดีฝันชัดๆเลย นี่ฉันฝันอยู่นี่อ่ะ ฝันแต่ของกินน่าอร่อยแกฝันแบบนี้บ้างฮะ แน่นอนถ้าใครฝันแบบนี้เนี่ย สวรรค์ของจริงเลยนะเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย อยู่ตรงนั้นอะไรเล็กขนาดเนี้ย โอ้น่ารักอ่ะ เล็กๆ ก้อนเล็กๆน่ากินชัดๆเลย แต่ลูกอมอยู่ตรงไหนลูกอมนี่ลูกอมเนี่ยเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวผมหาทั่วก่อนละกัน เหมือนเดิมฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ท่านผู้ชมครับนี่ใช่ไหมครับ ลูกอมฟ้าอยู่ตรงนี้นะโอเค อยู่ลูกอมที่อยู่ใกล้กับ ปราสาทมากที่สุดนะโอเคตัวต่อไปครับ ฟับ ป้าฟาตี้ก็ อยู่ตรงนั้นแหละ เนินภูเขาตรงนี้ ใกล้ๆกับไอ้นี่เหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวต่อไป floppa ผลไม้ floppa หา หั่นผลไม้ บ้านช็อกโกแลต บ้านช็อกโกแลตไปบ้านช็อกโกแลต นั่นไงบ้านช็อกโกแลตอยู่บนนั้น เอ้ย เดี๋ยวเราจะถึงบ้านช็อกโกแลตแล้วไม่ต้องประหยัดเวลาหรอกเนาะเอาเวลานานๆไปเลย อยากอยู่กับท่านผู้ชมนานๆเอาอยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ ไหนอะ เอาอ๋อนี่ไง ใช่ไหม floppa ผลไม้ อันนี้มีหมวกอ๋อในนี้ มีจิกแคน floppa โอ้แล้วถูกไหมเนี่ย แล้วอยู่ไหนอันนี้ อ่ะโอ้ บันไดลับ บันไดลับสุดยอด โอ้โอ้ตกตกโอ้ Help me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  Oh help me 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 อ้าเราตกกันไปเรื่อยๆเราตกกันไปเรื่อยๆเราต้องดิ้นออกมาดิ้นออกมาใช่ดิ้นออกมา ดิ้นออกมาสิ ดิ้นออกมาดิ ทำไมไม่ดิ้นออกมา ตกลงไปเรื่อยๆตกลงไปโอ๊ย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 จนถึงทาง ออกไปได้แล้วแล้วทำไมมันมีบันไดลับ เอ๊ะ ฟอปป้าติดกาว ฟอปป้าติดกาวคืออะไรฟอปป้าติดกาว เนี่ยฟอปป้าติดกาวอ๋อกริช เป็นฟอปป้ากริช โอเคเดี๋ยวนี้ครับสวัสดีครับเพื่อน ไอตัวนี้นะ เดี๋ยวได้ตัวนี้ แล้วไปกัดเพื่อน ไปแดกเพื่อนนี่ไงเพื่อนเต็มๆเลย เพื่อนเต็มเลยเงียบไปเลยว่าจะได้นะ เงียบ มาช็อกโกแลตเดี๋ยวว่าช็อกโกแลตที่อยู่บนที่อยู่ที่โดนัทยักษ์นี่นะโดนัทยักษ์ที่สุดนะแล้วก็ โดนัทฟ้าป้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะโดนัทฟ้าป้าอยู่หลังนี้ด้วยก็ถ้าเกิดว่าไหนโดนัทฟ้าป้า Hello โดนัทฟ้าป้า เนี่ยต้องอ่านชื่อแหละโดนัท โดนัทโดนี่ไงโดนัท หาตั้งนานนี่คือโดนัทฟ้าป้านะกินโดนัทอยู่ด้วยน่ารักน่ารัก กินโดนัทด้วย
ในวันด้วย
ในระหว่างไปที่บ้านช็อกโกแลตก็จะเจอกับนี่ด้วยนะป๊อปแคทป๊อปป้า เนี่ยป๊อปแคทเลยป๊อปแคท original โอเคก็มาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ไปกินข้าวมา <coughs> เราก็มาในนี้ โอ๊ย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 แล้วก็เจอป๊อปแคทใช่ไหม เจอป๊อปแคทปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เข้ามาในบ้านไปที่ โต๊ะหน้าทีวีก็จะเจอกับตัวนี้ตัวต่อไปครับ เป็น กระต่ายฟอปป้า หาหูบันนี่ในที่ก้อนหิน กระต่ายบันนี่ฟอปป้า กระต่ายบันนี่ อยู่ที่ก้อนหิน ไม่ใช่ก้อนหินพวกนี้นะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนหินสีเนี้ย เนี่ย ผมจำได้นะอันเนี้ย นี่ก้อนหินนะ นี่ก็ก้อนหิน ดูเหมือนน่าจะใช้เวลาหานานพอสมควรนะโอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะ นี่ไงอยู่ที่ก้อนหินก้อนนี้ ที่ใกล้กับ โดนัทยักษ์มากที่สุดตรงนี้นะมันก็ใกล้ที่ทางเข้าบ้านช็อกโกแลตตรงนั้นนะฮะ ตัวต่อไปครับ cotton candy ฟอปป้า หาลูกกวาดผ้าฝ้ายฟอปป้าซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ลูกอมฝ้ายสีน้ำเงิน ลูกอมฝ้ายสีน้ำเงิน ก็เนี่ยลูกอมไฟอยู่ตรงนี้นะลูกอมไฟก็อยู่สีน้ำเงินใช่ไหมโอเคก็ หากันอีกยาวนานนะ ว่าสีน้ำเงินไม่รู้อยู่ไหนอะ สีน้ำเงิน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  น้ำเงินน้ำเงินอันนี้ก็น้ำเงินปะไม่จะเหมือนกันนี่มันสีฟ้าแดงไงน้ำเงิน ก็ต้องหาน้ำเงินเดี๋ยวเนอะโอเค น่าจะต้องหานานอีกแล้วนะโอเคครับปุ๊บกระเบียดเวลาฮะ คลิป โอ้ผมเดินมาเจอที่ตรงนี้นะลูกอมไม้เท้านะฮะ นี่นะลูกอมไม้เท้าจะอยู่ตรงนี้นะด้านบนของสระน้ำนะข้าใครอยากมาเอาลูกอมนะโอเค แล้วก็ไปหาต่อนะก็ เหมือนเดิมนะสกิเอ๊ะ เจอนี้นะฮะโอเค เจอลูกอม เจอ กำดรอป หรือไม่ก็ลูกอมมาเลยลูกกวาดได้เลย ลูกกวาดเดี๋ยวหมากฝรั่งหมากฝรั่งใช่หมากฝรั่ง อยู่ตรงนี้นะใกล้ๆกับ มุม ถ้าเรามองทางนี้ก็จะเป็นมุม อะไรวะ มุมซ้ายล่างใกล้ๆกับมุมซ้ายล่าง โอเคก็ไปหาต่อนะเหมือนเดิมฮะสคริปต์ แล้วบนต้นไม้ต้นนี้นะ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่เค้กนะก็จะเป็นต้นไม้ที่ใกล้กับน้ำตกที่ว่าน้ำตกที่ใกล้กับน้ำมันถึงไม่ใช่ พูดใหม่นะเค้กที่จะอยู่ใกล้กับต้นไม้และต้นไม้ที่อยู่ใกล้กับ ลำธารช็อกโกแลตนะและที่ลำธารช็อกโกแลตอยู่ใกล้กับน้ำตกช็อกโกแลตโอเคนะน้ำตกช็อกโกแลตเหมือนไอ้นู่นเลย อะไร มันหนังนึงอะ อยู่นั่นเหมือนกันนะหนังเลย แต่ที่ผมเห็นนี้มันคือสีฟ้าหมดเลยเนี่ย มันจะไม่ผมไม่เคยผมไม่เห็นหลากสีเลย ความหลากสีอยู่ที่ใด ความหลากสี อันนี้ก็คือพ่อมดนะนักมายากลอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ อันนี้ไง เจอแล้ว กดผิดหาย ไหนอะอยู่ไหนละ อยู่นี่ไง ขนมเต็มไหมอยู่ใกล้กับหมากฝรั่งสีฟ้าที่แบบว่า อยู่ใกล้กับทางเข้าวันนี้นะ จุดต่อไปครับโดนัทข้าม อ่ะพอมดนักมายากลข้ามแคนดี้ข้าม floppa มัสเมลโล่ ก็รู้ๆกันอยู่นะอยู่ที่ลำธารแน่นอน แป๊บหนึ่งว้าไปดีกว่าบึ๊บที่ใกล้กว่านี้ <coughs> จึ๊บ ชึบตามลำธารไปเลยอย่างวันนี้ ชึบดุม ชึบจึ๊บ เย่น้ำมัสเมลโล่ลอยลงมาแล้ว มันใช่ก่อนปะเนี่ย ดูคำใบ้ก่อนดิ ลอยอยู่ในแม่น้ำช็อกโกแลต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  ลอยอยู่ในแม่น้ำช็อกโกแลต ก็ต้องหามัสเมลโล่ที่เล็กที่สุดนั่นแหละ มั้ง ให้แม่น้ำ ช็อกโกแลตแม่น้ำช็อกโกแลตนั่นไงใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่ไง floppa มัสเมลโล่อยู่ตรงแม่น้ำตรงนี้ ที่ว่า หาตามแม่น้ำแหละก็จะเจอเองแหละ ต่อไปก็ slime floppa โอ้โห slime floppa is you in the chocolate water ฮะ อยู่ที่บ่อน้ำช็อกโกแลตเหมือนกันเหรอ Under the chocolate waterfall น้ำตกช็อกโกแลตปะ ที่ผมรู้ๆคือน้ำตกช็อกโกแลต เดี๋ยวไปหาน้ำตกช็อกโกแลตแป๊บนึง วิ่ เราต้องหาน้ำตกช็อกโกแลตก่อน หาน้ำตกช็อกโกแลตนั่นมันบ่อน้ำช็อกโกแลต ปิดทางปิดทาง โอเค <coughs> ผมว่ามันน่าจะอยู่หลังน้ำตกนั่นแหละหลังน้ำตกช็อกโกแลต ใช่ไหมไม่รู้ที่ผมอ่านมาอ่ะ เฮ้ยนี่สีเขียวๆมาเราต้องขึ้นไปบนนี้ หลังน้ำตกช็อกโกแลตจริงด้วย
ประเด็นที่อันตรายเพื่อทำการสำรวจถ้ำสัตว์
ไอ้เนี่ยทำไมมีอันนี้อ๋อให้ขึ้นไป ขึ้นไปได้โอเค
โว้รอยแยกเดี๋ยวนะอันตรายห้ามเข้า ดีนะที่ฉันไม่คิดจะเข้าแต่ฉันจะข้ามไปเลย <laughs> วู้ฮู้ ชักได้แต้มรอยแยกได้
ฮึบนี่ไงนี่ไงหลังน้ำตกจริงด้วยหลังน้ำตกช็อกโกแลตก็จะนี้ โอเคไปต่อเค้กช็อกโกแลตครับ ทีมช็อกโกแลต หาหูฟ้าป้าบางที่มุมแผนที่โอเคไปที่มุมของแผนที่กัน
อีเมล mysterymancake@webnet.net ทางเม
นี่ไงเจอละ อยู่มุมตรงนี้ของน้ำตกเลย นี่ไง <coughs> เจ้าใจต่อไปเจ้าหญิง ใช่ไหม Princess ฟับ Princess ฟับป้าก็คือ princess นั่นแหละ ขึ้นไปบนปราสาทหาปราสาทก่อนแป๊บนึง ปึ๊บเพิ่มความใกล้ขึ้น <coughs> โอเคขึ้นไป วิ่
มากกว่าอย่างที่กับใจเธอคิดเอาไว้เลย
เออนี่ไง สิงเสร็จป๊อปป้า โอเคตัวต่อไปป๊อปป้าขี้เซา ผมจำได้นะตัวนี้มันอยู่ใน
คือฉันขอโทษจริงๆไม่รู้เลยว่าแผนฉันจะน่ากลัวปานนี้ตอนแรกแผนในกระดาษมันดูตื่นเต้นกว่านี้
โอ
ฮะ
เค
แป๊บนึงนะฉันเพิ่งได้คลิปวิดีโอจากเพื่อนเก่าชัก หัวข้อว่าช่วยฉันทีชักไม่เคยขอให้ใครมาช่วยก่อนต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ เราต้องไปกันแล้ว
เอ้ยขึ้นไป ขึ้น ไป เดี๋ยวนี้ ขึ้นไป เดี๋ยวนี้
ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งช่องนี้ก็ทำฉันกลัวทุกที ใช่คือแถมยังเอาตัวชักไปด้วย คือเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กฉันไม่คิดว่าเขาจะกลัวอะไรมาก่อนเลยนะ
งั้นนายกับฉันก็เป็นเพื่อนซีกันเหมือนสกูบี้กับฉันน่ะสิ
เออใช่เพียงแต่เราไม่ถูหน้าแบบนั้นชักแมงกำน่ะเป็นเพื่อนเก่าฉันเราเป็นสุดยอดทีมชักไล่ตามปัญหาฉันแก้ปัญหาเราเรียกตัวเองว่าหน่วยแมงกำ
อือหือ เดี๋ยวผมขอดูเองมา
เราซี้กันมากฉันเลยไม่คิดว่าเขาจะขอให้ช่วยโดยเฉพาะฉัน เขาบอกว่าฉันน่ะระวังตัวเกินไปจนวิธีของฉันนั้นปลอดภัยเกินไปด้วย
แต่ดูเหมือนวิธีของฉันจะทำให้เขาเดือดร้อนหนัก
ผมว่าน่าจะไม่มีหรอกในนี้โอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะคลิป
ไม่ไปจนกว่าจะ